สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดใน Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้ยอดไลค์เพิ่มเยอะๆนะคะ ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันได้เลย ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างเข้าไปได้เลยค่ะ ในตัวเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกไปที่ Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นคนดูไลฟ์สดสตรีมสดนะคะ ตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีถึง สี่ เอส วี เลยนะคะ ขอเลือกเป็น เอส หนึ่ง นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย ตามเป็นนาทีกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็น สิบห้า นาทีนะคะ ตัวด้านบนสุดเป็น หนึ่งหกหนึ่ง นะคะ ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง ก็จะเป็นการวางลิงก์นะคะ คุณภาพนะคะ และอื่นๆที่อยู่กันตรงนี้เลยค่ะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์แรกนี้ละกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ ยอดเดิมอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลย ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กันไป ห้าสิบ ในราคา ห้า บาท กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลย แต่ละออเดอร์นะคะจะมีรายละเอียดบอกกันอยู่ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดสตรีมสดนะคะ ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm T H ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย ลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ